เพื่อนกูยังยาวอยู่เลยไปเลย กระโดดวิ่งนะกับเร็ว เฮ้ยลงไปดีเอ็น ลงด้วยคน นี่กูยาวเลยเพื่อนยาวข้างหน้ามีอะไรบ่เอ้ยเฮ้ยข้างหน้ามี Ender Dragon เฮ้ยเฮ้ยว้า เฮ้ยมันป่าเพื่อนเฮ้ยมันมาแล้วอย่า เฮ้ยมันยกกูไปแล้ว โอ้ กรอบฮาวมันมาไงวะเนี่ย ขุดเลย เฮ้ย คอรัสฟุตกินเลยกินทั้งโต๊ะ ไอ้เดแมนต่อขึ้นเฮ้ยให้มันยกมันใช้พลังจิตเฮ้ยเอ็นเดอร์แมนใช้พลังจิตโผล่เกาะเห็ดได้ไงวะเนี่ย เอาให้มันจะกลับหัวเลยเอ้ยมันกินเห็ดกลับหัวเฮ้ยกินด้วยคนดิเอาไปเลยเอามึงนี่แหละ นี่เอาเลยกิน chorus fruit เลยเอ๊ะ มาโผล่เอ้ยทำไมทุกอย่างมันกลับหัวกลับหางกันหมดวะ เฮ้ย กินดิ เฮ้ย Ender Dragon เฮ้ยมาก็วางที่เล่นเพลงเต้นเลย <laughs> เต้นยาวอย่างงี้วางเพื่อนเลย วาง redstone ด้วย วางเยอะๆเอาเลยต่อเพื่อนเลย โอ้ย เพื่อนกูมันใช้หัวชนมังกรกระเด็นเลย วางออกกันเก็บเพื่อนก่อน เฮ้ย ไปเลยวู้ฮู้ เฮ้ย end game แล้วกลับเลยเฮ้ยแล้วเพื่อนกูจะกลับไงวะเนี่ย ขุดคอเพื่อนก่อน เฮ้ยอ่ะหล่นไปแล้วเฮ้ยตามไปด้วยดิ